ก็สวัสดีนะครับอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับพามาดูนะครับก็บ้านหลังนี้นะครับแคะแซะแงะมาไม่ทันนะครับพามาดูนะครับก็อันนี้นะครับทีแรกเป็นสองชั้นนะครับสองชั้นก็จะเหมือนลักษณะเหมือนหลังโน้นนะครับ ก็อันนี้นะครับบ้านนี้ก็ปลวกจะเริ่มกินแล้วนะครับเห็นหัวเสาไหม อ่านะครับเขาก็เลยทำการขายไม้ด้านบนนะครับแล้วก็จะทำการ renovate ใหม่นะครับ renovate ก็คืออันนี้นะครับจะทำเป็นทรง modern นะครับก็ ตอนนี้นะครับเขาเอารื้อของไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับช่างผู้รับเหมานะครับเข้ามาแล้วนะครับก็เตรียมจะ renovate แล้วนะครับอ่ะเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับก็แคะแซะแงะจะแนะนำผู้รับเหมาให้สำหรับคนที่อยู่กำแพงเพชรหรือว่าเอ่อ FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงแล้วกันเขาไปทำได้นะครับผมตามมาครับ ก็นี่นะครับภายในนะครับก็อันนี้ที่แรกนะครับก็เป็นบันไดนะครับจะเห็นว่านะครับเป็นรอยเขารื้อออกไปนะครับนี่ก็คือช่างนะครับช่างต้อมนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับก็เอ่อช่างต้อมนะครับก็จะรับ รับเหมาทั่วไปนะครับตั้งแต่รากฐานใช่ไหม
ใช่ครับผม
รากฐานก็รับนะครับต่อเติมรีโนเวทใช่ไหม
ก็รับครับ
รับเหมือนกันหมดนะครับผมก็ จังหวัดกำแพงเพชรหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็จะมีพิโลกนครสวรรค์ ไปไหม
ก็
ไปหรือไม่ไปหรือถาม
ยังไม่ไปครับ
ยังยังไม่ไปเอาจังหวัดกำแพงเพชรก่อน
ครับผมได้อยู่
โอเคนะครับก็เอากำแพงเพชรก่อนก็แล้วกันนะครับก็รับทำนะครับฝากเบอร์โทรหน่อยช่าง
เอ่อ
เดี๋ยวนะครับขอดูน้ำบัตรแป๊บหนึ่งนะครับ
สามารถครับ ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดสี่ศูนย์ครับ
แปดสี่ศูนย์
เก้าเจ็ดแปดหกครับ
เก้าเจ็ดแปดหกฟังไม่ทันนะครับก็
ช่างออสครับผม
ก็ดูอีกรอบหนึ่งช่างออสใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่างออสนะครับก็อันนี้ลูกช่างออสนะครับเหมือนกันนะครับพ่อกับลูกนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะเอามาฝากกันละกันนะครับก็ ผู้รับเหมาสังวัด สำหรับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับใครนะครับที่อยากจะได้ช่างผู้รับเหมานะครับถามมาเรื่อยนะครับแคะแซะแงะจัดให้ละกันนะครับก็นี่นะครับสำหรับช่างนะครับผมช่างออสนะครับก็เขารื้อเสร็จเมื่อวานนะครับวันนี้ช่างออสมาเลยนะครับนี่เทคานเรียบร้อยนะครับผมอ่าตั้งเสาไปแล้วนะครับก็งานไวนะครับคนงานเยอะนะครับก็เอ่อจะทำงานออกมาได้ไวลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ทีมงานนะครับก็ถ้าใครนะครับสนใจหรือว่าเอ่ออยากจะจ้างช่างนะครับผมช่างดีราคาถูกแนะนำให้ก็แล้วกันนะครับก็สำหรับแคะแซะแงะนะครับก็คลิปแบบนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้เห็นเยอะนะครับแคะแซะแงะไม่ได้เอ่อหาช่างที่เอามา บอกให้กับ FC ก็แล้วกันนะครับ ก็บ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็น การเขา renovate บ้านนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นเสาใหม่นะครับ ก็จะต่อเป็นเสาเหล็กทั้งหมดนะครับ เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเพิงหมาแหงนพี่นุ้ย โมเดิร์นเออ นั่นแหละ ก็นี่นะครับ ช่างออสนะครับ ก็ทีมงานนะครับ คนงานก็เยอะนะครับ ผม ก็ถ้าใครนะครับ เห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ